สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเหตุผลจริงๆที่เขารู้สึกสนใจคุณคืออะไร โห โอเค ชัดเลยนะ <laughs> เหตุผลที่เขารู้สึกสนใจคุณ เหตุผลจริงๆเลยอ่ะ คือตอนที่เขาเจอคุณ มันเป็นจังหวะที่ชีวิตเขาย่ำแย่ หรือบางคนอ่ะเพิ่งอกหักมา เพิ่งอกหัก เพิ่งช้ำรัก เพิ่งเสียใจแล้วแผลยังแบบยังสดๆใหม่ๆ หรือว่าต่อให้ผ่านไปนานแล้วแต่ความรู้สึกเนี่ยยังดิ่งยังดาวอยู่ เขาต้องการจะ move on นะ เขาอยากจะ move on เขาอยากจะเข้มแข็ง เขาอยากจะลืมความเจ็บปวด ลืมคนเก่าๆ ลืมคนที่ทำให้เขาเจ็บเนี่ย แต่ถามว่าความรู้สึกเจ็บยังมีไหม มีมากด้วย เจ็บมากๆด้วย ความรู้สึกอะไรต่างๆ ยังอยู่ ยังจดจำได้หมด และทุกข์ทรมานมาก เราไม่รู้ว่าคุณรู้เรื่องนี้ไหม แต่ทีเนี้ย พอเจอคุณปุ๊บ คุณเป็นเหมือนแบบแสงสว่างที่เข้ามาในตอนที่ชีวิตมืดมนนะคะ เป็นความหวังใหม่ เป็นสิ่งที่จะลงใจหรือยึดเหนี่ยวจิตใจเขาได้ คุณเข้ามาพูดคุยกับเขาอ่ะ มันทำให้เขาออกจากมุมมืด ออกจากความเจ็บปวดได้ จะบอกว่าตอนแรกๆ คุณไม่ได้ทำให้เขาแบบลืมความเจ็บปวดไปเลยทันทีนะ คือ โอเค ตอนที่คุยกับคุณเขาอาจจะแบบรู้สึกดี แต่พอหยุดคุย พอไม่ได้คุยกันหรือไม่ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลับไปคิดเรื่องเก่าๆ กลับไปเจ็บปวด ยังมีความรู้สึก แล้วจริงๆอ่ะมันใช้เวลาค่อนข้างนานด้วย มันต้องใช้เวลานานนะคะ กว่าจะเยียวยาความรู้สึก อะไรต่างๆของเขาได้ เขาแค่มองว่าคุณน่ะเป็นเหมือนโอกาสดีๆในชีวิต เขาชอบที่จะคุยกับคุณ บางคนคุณอาจจะรู้อยู่แล้วว่าเขาอะ เจ็บปวดหรือเสียใจเพราะคนรักเก่าหรือว่าเคยอกหักมาอะไรอย่างเงี้ย บางคนเพราะว่าบางคนเขาอาจจะปรึกษาคุณ บอกกับคุณเล่าให้คุณฟังนะคะ แล้วคุณก็เหมือนกับให้คำแนะนำดีๆ เป็นเพื่อนที่ดีรับฟังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้เขารู้สึกแบบ มีความสุขขึ้นมาได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่ เวลาอยู่คนเดียวก็จมดิ่งก็เศร้าก็เจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ย ตัวเขาอะ เริ่มมองเห็น หนทางที่จะ move on เริ่มมองเห็นว่า คุณ มีความสามารถที่จะดึงเขาออกจากความเจ็บปวดได้ จะเรียกว่าเขาใช้คุณ เขาต้องการผลประโยชน์จากคุณได้ไหมก็ได้อะ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะคะ ก็ถือว่าคุณมีประโยชน์กับเขา อย่างน้อยๆคุณทำให้เขามีความสุขได้อะ เขาก็ต้องการที่ยึดเหนี่ยวอะ เขาต้องการใครสักคนที่มาแทนที่มาทำให้เขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ย เพราะลำพังอะ ถ้าจะให้เขาลืมเองหรือให้เขา รักษาบาดแผลในใจของเขาเองอะ ยาก เขาทำไม่ได้ ทีนี้บางกรณีอาจจะไม่ใช่เรื่องของการอกหัก แต่เจอปัญหาชีวิต เจอมรสุมชีวิต คือเจอปัญหาหลากหลายอย่าง แล้วแบบรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ คือ อาจจะไม่ใช่ปัญหาเดียวอะเจอปัญหารุมเร้าอะค่ะ แล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่จิตใจอ่อนแอมากๆจิตใจอ่อนแอมากๆ แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง คือต้องการกำลังใจ ดันมาได้เจอคุณพอดี แล้วคุณก็เหมือนกับเป็นที่ปรึกษาหรือว่าพูดคุยกับเขา แล้วทำให้เขา มีเรี่ยวมีแรงหรือมีความแบบ กล้าหาญมากขึ้น พร้อมที่จะลุยมากขึ้น พร้อมที่จะสู้มากขึ้น เหมือนเป็นกำลังใจให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนเนี่ยคำพูดอะไรบางอย่างของคุณ อาจจะไปสะกิดต่อมสะกิดใจเขาทำให้เขาแบบ เข้มแข็งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าคุณเข้ามาในจังหวะที่เขาอ่อนแอ นะคะ อ่อนแอของแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกัน บางคนอ่อนแอในเรื่องของความรัก บางคนอ่อนแอในเรื่องปัญหาอื่นๆ แต่ยังไงก็ตาม คุณก็เป็น เหมือนที่ชาร์จแบต เป็นแหล่งพลังงานที่ดีของเขานะคะ เขาถึงได้สนใจคุณไง เขาถึงได้ชอบคุณไง ทีนี้ ณ ตอนนี้ ขอเช็คหน่อยว่า แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณคะตอนนี้ คือมันไม่ใช่ไพ่กลับหัวหรอก แต่ว่า ผู้อ่านเนี่ย หันหัวไพ่ผิดแค่นั้นเอง เอ้า เอาล่ะ ถามว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ คุณก็ยังเป็นความดีงามในชีวิตของเขาอยู่นะคะ แต่ถามว่าเขาลืมความเจ็บปวด ลืมความทุกข์ ยากลำบากจิตใจได้หมดหรือยัง หรือว่าคุณทำให้เขาหายดีแบบ 100% หรือยัง ก็ยังนะคะ คนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบว่า เจ็บแล้วฝังจำอะ คือลืมยาก แล้วก็มักจะชอบจมดิ่งกับความทุกข์อะ ถ้าไม่มีคุณเข้ามานะ เขาแย่กว่านี้อีก ถ้าไม่เจอคุณอะ ถ้าไม่มีใครมาช่วยเขาหรือมาดึงเขาอะ มาดึงความรู้สึกเขาอะ เขาจะจมดิ่งกว่านี้อีก เป็นคนยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง คือจิตใจบอบบางมาก เขาอาจจะเป็นคนที่เซนซิทีฟมากๆก็ได้ เขาต้องการที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ซึ่งนั่นก็คือคุณ คุณยังเป็นคนที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจเขาได้อยู่นะคะ ความรู้สึกที่เขามีกับคุณอะ มันเริ่มมีความรู้สึกแบบผูกพัน มีความมั่นคง ยังเป็นความรู้สึกดี รักหรือยัง ขอดูหน่อยสิ ยังไม่ถึงขั้นรัก ยังไม่ถึงขั้นรัก แต่ก็ เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องความรู้สึกเลย ความรู้สึกของเขามันยังอ่อนแออยู่ มันยังอ่อนไหวอยู่ แต่พูดถึงเรื่องเหตุผลดีกว่า ถ้าคิดตามเหตุผล เขาก็มองว่าคุณน่ะ เป็นคนที่ดีที่สุด เป็นคนที่ เหมาะสมที่สุดหรือว่า เขาสนใจที่สุดเขาจริงจังด้วยที่สุดในตอนนี้แล้วแหละเพียงแต่ว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่ คิดมากคิดเยอะนะคะอาจจะยังมีบาดแผลอยู่อาจจะยังกลัวอยู่จะให้เปิดใจแบบเต็มที่ 100% มันก็เป็นไปได้ยาก แต่ถามว่าเป็นคนที่เขาโฟกัสอยู่ไหมในตอนนี้ใช่คุณเป็นคนที่เขาโฟกัสอยู่ แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่า อาจจะยังไม่ใช่รัก อาจจะยังไม่ใช่ความรักมันเป็นแค่ความรู้สึกที่ว่าคุณเป็นคนดีเขามองคุณด้วยเหตุด้วยผล เขาไม่พูดถึงเรื่องความรู้สึกเลยอะไม่พูดถึงเรื่องแบบอารมณ์เลยอะ เขาแค่รู้สึกว่าคุณเป็นคนดีคุณนิสัยดีคุณอบอุ่นคุณอ่อนโยนคุณอยู่เคียงข้างเขาอะไรแบบเนี้ย แต่ มันไม่ได้ มันเป็นอะไรที่เป็นเหตุเป็นผล ที่เขายังคุยกับคุณอยู่ที่เขายัง ไปมาหาสู่กับคุณ เพราะ เขามีเหตุผลว่าคุณเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้คุณเป็นคนดีแบบนั้นแบบนี้คุณจริงใจกับเขาเขาไว้ใจคุณได้อะไรแบบเนี้ย แต่มันไม่ใช่เพราะความรู้สึก แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้รู้สึกดีไม่ได้รู้สึกชอบคุณนะไอ้ความชอบหรือความรู้สึกดีอ่ะมันมีนะคะแค่อาจจะยังไม่ถึงขั้นรักเท่านั้นเอง โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่มันก็มีแนวโน้มที่ดี มีความ เป็นไปได้ที่ว่า คุณจะกลายเป็นเบอร์หนึ่งเป็น number one คุณรู้ไหมว่าถ้าวันหนึ่งเขาหายเจ็บหรือว่าเขาปล่อยวางจากเรื่องราวในอดีตหรือความทุกข์อะไรต่างๆได้แล้ว แล้วคุณยังอยู่ตรงนี้อ่ะคุณยังอยู่ข้างเขาตรงเนี้ย เขาจะเทิดทูนคุณมากเลยนะเขาจะไม่มีวันปล่อยมือจากคุณเขาจะดูแลคุณอย่างดีรักคุณและจะไม่สนใจใครไม่มองใครเพราะว่าคุณคือคนที่ดึงเขาขึ้นมาจากนรก เราใช้คำว่านรกเลยเพราะเขาเจ็บปวดมากเพราะเขาทุกข์ทรมานมาก เพราะฉะนั้นคุณจะกลายเป็นคนที่มีค่าเป็นสิ่งของล้ำค่าที่เขาอ่ะจะรักษาเอาไว้อย่างดีเลย เพียงแต่ว่าคุณต้องใช้ความอดทนมากๆนะคะ อดทนมากๆคืออย่า อย่าปี๊ดแตก <laughs> อย่าใจร้อน อย่าใช้อารมณ์ แค่นั้นเอง พยายามทำความเข้าใจเขาให้มากๆ แล้วคุณจะเป็นแบบเบอร์หนึ่งเป็น number one ให้ไปคิดถึงอนาคตอันไกล สิ่งที่คุณจะได้รับ หลังจากที่เขาอะ move on ได้เต็มร้อยอะ นั่นแหละ ถ้าคุณอยู่ถึงตรงนั้นนะคะ แต่ต้องบอกว่าถ้าจากไพ่เนี่ย มันก็อาจจะมีอะไรบางอย่างมาสั่นคลอนความสัมพันธ์ได้ เช่น ความอ่อนไหว หรืออารมณ์แปรปรวน หรืออารมณ์ที่แบบว่าใจร้อนอะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบ ทำไมมันช้าจัง ทำไมมัน ไม่มีอะไรคืบหน้า ทำไมเขาไม่เปิดใจสักที ทำไมเขาไม่ รักคุณหรือแบบเต็มที่กับคุณสักทีอะไรอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะหงุดหงิดได้ แล้วก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันสั่นคลอนได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวัง เป็นไพ่เตือนเฉยๆ แต่ถ้าคุณมั่นคงพอ และรอไปจนถึงวันนั้นอะเราบอกเลยว่าคุณจะได้รับความรักที่แบบ ที่ดี ที่อาจจะเป็นความรักในแบบที่คุณใฝ่ฝัน ในแบบที่คุณปรารถนาเลยก็ได้ คือเป็นเบอร์หนึ่ง เป็นคนเดียว เป็นคนที่เขารักที่สุด และดูแลทนุถนอมอย่างดีที่สุด แบบนั้นเลย อ่ะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ